มีอะไรบ้างคะส่วนส่วนผสมเนี่ยอันนี้คืออะไรคะ
มีอะไรมาคะส่วนผสมมีอะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ
หมูค่ะ
อันนี้ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
เส้นค่ะ
เกี๊ยวค่ะไม่ใช่เส้น
เกี๊ยวค่ะ
อ่าสวัสดีก่อนเร็วๆ
สวัสดีค่ะไม่ทำงาน
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ทำแล้วเกี๊ยวค่ะ
อันนี้ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
มาค่ะ
นี่ค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร
หมูค่ะ
อันนี้คืออะไร เกี๊ยว
เกี๊ยว
ทำกันเลย
ได้
ตักหมูใส่ลงไปก่อน
อืม
แป๊บนึง ใส่ โอ้ย เอาช้อนวาง เอานิ้วมา นิ้วมา พับลง นี่ นี่เสร็จแล้ว ชูให้ฟ้าดูชูให้ฟ้าดู
ชูด้วยชูด้วยมองกล้อง
นี่สองอันสองอันเลย สองอันเลย นี่เสร็จแล้ว
แล้วก็จะถ่ายรูปบ่อยแล้วก็จะทำอีกนะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ทำทำทำหมูค่ะ
หมูอะไรคะ
ทำทำหมูหมูเกี๊ยวค่ะ
อ๋อค่ะ วิธีทำทำไงก่อนอ่ะฟังลงที่พี่สอนทำไง เอาตักหมูใส่
ตักหมูใส่ ก็เอามา ใส่นิดเดียวพอ นี่
แล้วทำไงต่อคะ
แล้วก็ช้อนก็เอาเลย
โอ้ยโอ้ย
ก็พับ
ชูด้วยชู
ในชูด้วยทำเสร็จแล้วชูหน่อยชูหน่อย
ชูผลงานหน่อยแล้วชูชูด้วย
ชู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 นี้ขึ้นมาน่ะที่เก๊ทำอ่ะ
หยิบหยิบขึ้นมา
นี่เสร็จแล้วค่ะ
กินโชว์หน่อยเร็ว
อร่อยไหม พูดไหม พูดก่อนนะ พูดก่อน พูดก่อนเลยเลยพูด
เดี๋ยวกันทำเกี๊ยวก่อนค่ะ
สวัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เร็วๆอย่าพึ่งจะพูดก่อน สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำเกี๊ยวกันค่ะ
สวัสดี แล้วก็ทำเกี๊ยวร้อนค่ะ ผมทำ ทำจะแล้วนักทำเกี๊ยวหวานค่
ไหนมีอะไรบ้างคะส่วนส่วนผสมเนี่ยอันนี้คืออะไรคะ
มีอะไรมาคะส่วนผสมมีอะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ
หมูค่ะ
อันนี้ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
เส้นค่ะ
เกี๊ยวค่ะไม่ใช่เส้น
เกี๊ยวค่ะ
อ่ะเราทำกันเลยนะคะอาตักหมูใส่ลงไปในเกี๊ยวค่ะ
ค่ะ
แบนๆด้วย โอ้โอ้โอ้ให้มันอยู่ตรงกลางค่ะ พอพอพอทำแบบนี้ ดูดูดูโอ้ยโอ้ย นี่ค่ะ จากนั้นเราก็พับค่ะ ได้แล้วหนึ่งตัวนะคะ
Okay.